สัตว์ป่าอีสานตอนบน ขอนแก่นอุดรธานี หรือสวนสัตว์เขาสวนกวาง ตั้งอยู่บนภูเขาสวนกวาง มีพื้นที่ทั้งหมด สามพันสามร้อยสามสิบแปด ไร่ แบ่งโครงสร้างการบริหารงานเป็น หก ฝ่าย ประกอบด้วย ฝ่ายบริหารงานทั่วไป ฝ่ายพัฒนาธุรกิจและประชาสัมพันธ์ ฝ่ายบำรุงสัตว์ ฝ่ายอนุรักษ์วิจัยและสุขภาพสัตว์ ฝ่ายพัฒนาสวนสัตว์ และฝ่ายการศึกษา ฝ่ายบริหารงานทั่วไป รับผิดชอบหน้าที่ งานธุรการ งานบริหารงานบุคคล งานบัญชีและงบประมาณ งานการเงิน งานพัสดุและยานพาหนะ ถัดมาคือฝ่ายพัฒนาธุรกิจและประชาสัมพันธ์ รับผิดชอบด้าน งานการตลาดและกิจกรรมสัมพันธ์ งานประชาสัมพันธ์ งานวิเทศสัมพันธ์และสารสนเทศ งานสิทธิประโยชน์ งานวางแผนและประเมินผล ภายในโรงพยาบาลสัตว์ประกอบด้วยสองฝ่ายคือ ฝ่ายบำรุงสัตว์ มีหน้าที่ในการจัดการด้านสุขาภิบาลและบำรุงเลี้ยงสัตว์ภายในสวนสัตว์ และฝ่ายอนุรักษ์วิจัยและสุขภาพสัตว์ รับผิดชอบด้านงานสุขภาพสัตว์ งานอนุรักษ์ งานวิจัยเกี่ยวกับสัตว์ป่า คลังอาหารสัตว์ อยู่ในงานโภชนาการสัตว์ ซึ่งเป็นหน้าที่รับผิดชอบหนึ่งของฝ่ายบำรุงสัตว์ ฝ่ายพัฒนาสวนสัตว์ รับผิดชอบหน้าที่เกี่ยวกับ งานพืชสวนและการตกแต่ง งานช่างโยธา งานซ่อมบำรุง และงานรักษาความปลอดภัย ฝ่ายสุดท้ายคือฝ่ายการศึกษา มีหน้าที่รับผิดชอบด้าน งานวิชาการ งานสื่อการศึกษา และงานส่งเสริมการศึกษา โดยทั้งหกฝ่ายถือนโยบายสำคัญขององค์การสวนสัตว์ เพื่อให้การปฏิบัติงานของอุทยานสัตว์ป่าอีสานตอนบนขอนแก่นอุดรธานี ดำเนินไปในแนวทางเดียวกัน และมีประสิทธิภาพสูงสุด